เราจะมา ขึ้นเขาขวางเหมือนอีกตามเคย แต่เราจะไปกัน2คันก่อน เดี๋ยวจะมีอีก2คันตามไปนะ เรากำลังเข้าไปในเขานะ แต่เราวันนี้เราจะไปให้ถึงที่เราทำไว้ วันนั้นมากับ KLX นะ ของ30วันนั้นมายังไม่ถึงที่เราทำเลย เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปถึงให้ถึง เป็นไรวะ
ดับนิดหน่อย
ฮะ ดับไง ไม่ดับง่ายจังอะ เอาแล้ว อุ้ย โหย เหยียบหิน แจ็คไม้มันยัดนะไม้มันยัดตรงท่อนะ <laughs> เอาแล้ว เฮ้ยนี่จริงทางนี้เนี่ย โอ้ หนาม เป็นไง โดนปะ พักก่อนปะ พักก่อนปะ ฮะ
โอ้ อ่ะ เนี่ยอยู่ขึ้นเขาแล้ว
เพิ่งจะขึ้น
หมาเมื่อกี้นี้ เออ โอเคโอเค
ไปเดี๋ยวไปกันต่อ ยังไม่ถึง จุดเนินเลยนะนี่แหละเนินนี้ มีเนินตรงนี้ เนินนึง ที่ชันหน่อย นี่ไงเนินตรงนี้ชันหน่อยเฮ้ย มีเนินตรงนี้นะที่ชันแล้วก็จะมี อีกเนินนึง ที่จะชันนะ โอ้ยไม้ เฮ้ย เนินแรกนะผ่านเนินแรกมาแล้ว เนี่ยหมอที่สองเนินที่สอง เนินนี้ มันจะซิกแซกหน่อยนะจะไม่ได้ขึ้นตรง เนินจะชัน
พูดง่ายนะ
ฮะ มันไม่ยากกันนะ มีเนินนี้เนี่ยสองเนินนี้ที่จะชันหน่อย มันก็จะไม่มีละ เนินแต่ก็จะเป็นหิน นี่คือทางที่เราทำเลยนะ เอาไว้แบบขี่เล่นตอนเย็น แต่ยังแบบ เรายังหาจุดแบบ จุดชมวิวไม่ได้ จุดชมวิวแบบสวยๆนะ เรายังหาไม่ได้ <laughs> ตรงนี้ก็จะหินนิดหน่อย ก่อนขึ้นจุดพัก
เรียกให้มันกินก่อนก็ได้
ฮะ ไปได้ปะล่ะ นี่จะเป็นหินอีกหน่อยนึงนี่ดู ตะวันตกดิน นู่นไปนู่น ไปอีกได้ เดี๋ยวพักก่อนก็ได้ เดี๋ยวพักก่อน สักแป๊บนึง เนี่ยมาถึงจุดที่ พักกันตอนที่ทำรอบแรก ทาง มันเป็นหินหน่อย แต่ขึ้นไหวอยู่วันนี้ ปูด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 เลย โอ้มันจะมีช่องวิว ไม่เห็นวิวที่เสียดาย ไม่มีวิวเลยป่ามันทึบจัด แต่ก็มีลานนะเนี่ยลาน
กางเต็นท์
ลานกลางเต็นท์เรา เรารอสมาชิกนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว รอสมาชิก นี่ได้ยินเสียงมาแล้ว มาใกล้แล้ว มันข้ามมาตั้งไงกันวะน่ะ
เหมือนไอโอคันเดียว
เหมือนได้ยินคันเดียวไหม
เสียงไอโอคันเดียว
อ้าวเหรอ แอมไม่มาไง
เนี่ยมันเบาแล้วเสียงคันเดียว
เหรอ
ใช่ไหมล่ะ
เออ
เสียงคันเดียว
มาคันเดียวมั้งน่ะ มีสมาชิกตามมานะคันนึงหรือสองคันนี่เนี่ย มาลุ้นเอาเดี๋ยวเรารอเขาก่อน <laughs> รอขึ้นมาก่อน นี่ สมาชิกเรามาแล้วนะ โอ้ยโทษสะบัด มาแล้วมาแล้ว เอ้ยไปเลยตรงไปเลย
กระเป๋า
อ๋อ นี่มาแล้ว
ได้ไหม
ได้ไหม
ขึ้นสบายเลย
ไง
ไม่เหนื่อยเลย
ขึ้นสบายกว่าเดิม
เออ
เหงื่อไม่ออกเลยนะ
อืม
<laughs> เฮ้ยผมเหงื่อไม่ออกเลยวะ ขึ้นสบายเลยไงแต่มาแป๊บเดียวเองนะขึ้นแป๊บเดียวเองนะกูฟังเสียงกันนะ
ได้ฟังเสียงปะ
เออ
วอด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 ไม่เคยฟรีเลยหมาริ้วริ้วมัน
มาแล้วสมาชิกอีกหนึ่งคัน มาคันเดียวนะ <laughs> ขึ้นแป๊บเดียวเองวะ
เออ
ได้ยินเสียงแต่มันนานอีตรงนู้นเนี่ยอ้อมเขาก็จะ
ไม่ อีตรงเนี้ยมาเนี่ยไม่นานแต่อีตรงที่ว่ามึงตรงไปนู่นอ่ะตรงอ้อมไปนู่นอ่ะนาน
จอดปล่อยยาง
อ๋อเหรอ
เออยางมันเป็นไรไม่รู้มันสะบัดแป๊บแป๊บแป๊บเหมือนลูกปืนแตก
เฮ้ยแตกดิ
ระหว่างนี้มันก็ไม่แตกอะเนาะ
แตกมันต้องดังแล้วกุ๊กกุ๊กกุ๊กแล้วไป เราจะไปจุดอีกจุดหนึ่ง ไปอีกจุดหนึ่งนะที่เราทำไปถึงตอนรอบ ที่ น้องปื้มมานะ น้องชายปื้มสุดหล่อ
ว้าว
อุ้ย โอ้ เถาวัลย์
สุดแล้วเหรอตรงเนี้ย
ฮะ ได้แค่นี้รถ อีวันนั้นอะ แต่ถ้าเดินนะมันไปอีกไกลนะไม่ถ่ายโอดิมันไม่ใช่น้อยๆนะไปอีกนะ เออ
ถ้าเดินนะ
ถ้าเดินอะ
ขึ้นยอดนู่นแน่
ไม่ไปลองเดินไปไหม
จะเดินเนี่ย
เย็นแล้วดิ
<laughs>
ไกลนะพี่
ไกลนะ
ไม่ใช่ใกล้เลยนะ
เออ
เดินไป
หอบอยู่อะ พักนึงอะมืดแน่ละ
แล้วมันรก
รกด้วย
ยิ่งขึ้นยอดยิ่งรกใหญ่เลย ต้องรอหน้า
ตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ยอดใช่ไหม
ยัง
รอหน้าแล้งก่อน
ยอดเนี่ยมันจะไปเป็นที่ลาดก่อนไปลาดอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ยอดมันก็จะขึ้นอีกนิดนึง ไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว มืดมืดอีก
วันนี้เล่นเย็นหน่อย
<laughs>
แกนำหน้าป่ะ
นำเลย ไป เราจะกลับกันแล้วนะ ขึ้นเขาลูกเดิมเรามาแบบว่า ทางเรานะทางเราเดี๋ยว มันจะรกนะเรามาขี่ ให้มันเป็นทางบ่อยๆ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับ มานั่งเล่น บนเขา มากัน3 คันนะ เรามาถึงจุด ข้างล่างเลยนะ เราลงเขามาแล้วนะเรากำลังจะกลับบ้าน วันนี้ก็คือมาขี่รถเล่นนะมาขี่ทางที่เราทำนะเพราะมัน ขี่บ่อยๆมันจะได้เป็นทางนะ มันแบบเหมือนมันจะรกอ่ะ โอเค จบคลิปเลยแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามให้เราด้วยกดกระดิ่งให้เราด้วย โอเคจบครับ